เดี๋ยวเรามารีวิวอีกคู่หนึ่งนะครับที่ร้านนะ วันนี้นะครับก็คือตัวที่เป็น Air Jordan 1 Low นะครับ OG ตัวเนี้ยเป็นตัว Year of the Dragon นะครับเพราะฉะนั้นกล่องเนี่ยจะเป็นตัว สีเขียวนะกล่องพิเศษนะครับซึ่ง Year of the Dragon เนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวพิเศษประจำปีนะซึ่งปีหนึ่งเนี่ยก็จะออกโมเดลเนี่ยละ1รุ่นนะครับ Air Jordan ตัวที่เป็นตัว OG เนาะมีตัวออกตัว Retro ตัว Dunk Low อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมี Year of the Dragon ที่แต่ละโมเดลเนี่ยดีไซน์ออกมาแตกต่างกันไป ซึ่งวันนี้ที่อยู่ในมือผมเนี่ยคือตัว Air Jordan 1 Low OG นะครับ ก็ในมือผมเนี่ยเป็นไซส์ 10.5 US นะครับ ซึ่งข้างกล่องเนี่ยมันจะเขียนตรงนี้นะครับ เขียนว่า 1985 Air Jordan 1 นะครับ ซึ่งตัวกล่องเนี่ยก็จะออกแบบเป็นสีเขียวนะเหมือนกับตัวรองเท้าเลยเป็นแบบฝาเปิดแบบ Air Jordan 1 ปกติเนาะซึ่งเราก็เปิดออกมาเนี่ยก็จะเจอกับตัวกระดาษห่อกับรองเท้าเนาะแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูลายกระดาษก่อนเพราะว่าตัวนี้ลายกระดาษมันค่อนข้าง พิเศษนิดนึงนะครับมันจะไม่ใช่ลายกระดาษปกติของ Nike นะจะเป็นลายกระดาษที่แบบมี detail อ่ะ ก็คือลายกระดาษเนี่ยจะเป็นลายแบบ มังกร แบบนี้นะครับแล้วก็ มันจะให้มา2ชั้นเนาะก็คือชั้นที่เป็นลายกระดาษมังกรกับชั้นที่2เนี่ยเป็นลายกระดาษปกติ กับ อีก detail หนึ่งที่ให้มาในกล่องนะครับซึ่งตัวนี้พิเศษเพราะว่ารุ่นอื่นไม่มีก็คือ ซองอั่งเปาครับ <laughs> อย่างเงี้ยเป็นซองอั่งเปานะ ลายมังกรแบบนี้ Year of the Dragon เนาะแล้วก็หันมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัว Jumpman นะครับเป็น Jumpman นะครับ Air Jordan เนาะโลโก้สำหรับ สาย เชื้อจีนนะใครมีเชื้อจีนก็ ให้อั่งเปาได้แต่ว่า วันที่ผมถ่ายคือมันเลยตรุษจีนมาแล้วนะครับทีนี้ มาดูที่ detail ตัวรองเท้ากันนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ติดมากับตัวรองเท้าเลยก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้คือเหมือนเป็น tag เนาะเป็น โลโก้ Air Jordan เหมือนนั้นเมื่อกี้แหละที่ผมให้ดูที่ซองอั่งเปาครับก็คือตัวโลโก้ Air Jordan แบบนี้ติดมากับกระดิ่ง3อันนะครับ ก็มากับตัวรองเท้าเนาะ ใส่ไปข้างล่างแล้วกัน ส่วน detail ของตัวรองเท้าคือคู่นี้ครับ สีนี้เลย นะจะเป็นรองเท้าสี เขียวในโมเดล Air Jordan 1 นะครับถ้าทุกคนดูดีๆเนี่ยตัวสีเขียวที่เป็นหนังของตัวรองเท้าอะครับมันจะเป็นสีเขียวที่มีเกล็ดหรือว่ามีลาย นะ เหมือนเกล็ดนะเหมือนลายมังกรนะครับ อันนี้คือตัว mudguard นะแล้วก็ตัดกับ swoosh ที่เป็นสี ออกแบบแดงเลือดหมูนิดนึง มีความแบบ เล่นแสงหน่อยๆ นะครับ มีความเล่นแสงหน่อยๆนะอันนี้นะครับ ส่วน toe box เนี่ยก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ปกตินะครับ นี่ก็เป็น detail เนาะด้านหลังครับตัว heel counter เนี่ยจะเป็น ปักนะครับโลโก้ปัก Air Jordan เนาะสีเดียวกับตัว swoosh นะครับ แต่ว่าปักบนพื้น ตัวนี้น่าจะเป็นเหมือน ไม่เชิงวัสดุหนังนะ ผมว่ามันเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะมีความเลื่อมๆนิดนึงอะเป็นเหมือนผ้านะครับ แต่ว่าเป็นสีทองนะตักปักด้วยสีเลือดหมูแดงนะครับ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นหนังเดียวกับตัว mudguard ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น detail คร่าวๆของตัวรองเท้า ซึ่งสองข้างเหมือนกันนะครับ มาที่ลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าเนี่ยก็จะเป็น Nike Air แบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นตัว OG เนาะก็จะเป็นลิ้น Nike Air นะสีออกครีมครีมปักบนสีเลือดหมูนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเชือกนะครับ สีแดงเลือดหมูหนึ่งเส้น นั่นเอง ส่วนตัว outsole นะครับ ตัว outsole เนี่ยจะเป็นสี ออกขุ่นๆหน่อยนะ ออกขุ่นๆหน่อย ผมไม่แน่ใจว่าคู่นี้มันเป็นแบบว่าเรืองแสงหรือเปล่า ถ้าแบบ กลางคืนน่ะ อาจจะสว่าง อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่า ประมาณนี้นะ detail ค่อนข้างดีเลยแหละ แล้วก็สวยเลยนะครับ เหมาะกับธีมจีนพอสมควร ส่วน insole ครับ insole จะเป็นนี้นะครับ เป็นโลโก้ Jumpman เหมือนกันอยู่ด้านใน นะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือข้างขวาเนาะ อันนี้ก็คือข้างซ้ายนะครับ สองคู่สองข้าง สองข้างนะครับ มาแบบนี้เลย อันนี้ก็คือ Air Jordan 1 Low OG นะครับ Year of the Dragon นะสำหรับใครที่สนใจนะครับ คู่นี้ก็สามารถมาได้นะครับ ที่ร้าน Project Hype BKK นะครับ มี 3 สาขาเนาะก็มีตั้งแต่ที่ทองหล่อซอย 5 นะครับ ที่เซ็นทรัลอุดรที่ผมอยู่ตอนนี้ แล้วก็มีที่เซ็นทรัลภูเก็ตนะครับ ก็ลองทักไปทาง IG นะครับ หรือว่า Facebook ของทางร้านก็ได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับเผื่อใครสนใจเนาะก็วันนี้ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะมารีวิวตัวไหนฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ไว้ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
In audio.